ไปกัน วันนี้เราพามาพูแมนเขาหลักนะคะ อันนี้จะเป็นเมน สระเมนนะคะของเขานะคะ มาค่ะตามมาค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะสไลเดอร์ให้ดู พร้อมกันแล้วยัง แม่พร้อมไหม <laughs> เฮ้ โอเคนิดนึงเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เออไม่ได้เล่นนานนะคะ ก็ ขอเวลาทำใจนิดนึง โอเค one two three Oh my god อ้าว ลงได้นุ่มนวลไหมคะ สนุกสนานมาก โอเค เราไปดูลูกก่อนนะคะ เพราะว่า ทิ้งลูกไว้สระเด็กนานแล้ว
มาเร็ววัดสไลเดอร์ด้วย
ป๊าป๊า มาเล่นอะไรเรื่องนี้สิ เอาหนูนะ
อ่ะหนูจับ จับกล้องสไลเดอร์เองเลย
ตอนนี้น้องกาลิก็อยู่ที่สไลเดอร์แล้วนะคะ ป๊าป๊า ป๊าป๊าชอบไหม
ชอบ
ไอ้ไอ้
เดี๋ยวดูกอรี่สไลเดอร์นะ
โอเค
กอรี่พร้อมไม่พร้อม โอ้โห
อ้าว หลบทางให้มามีหน่อย
มาเลย
one two three วู้